สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ขาวมาสวนเด้อจ้า มายามมื้อเว็นค่ะ มื้อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง ตะวอนเลยบ่ได้มากรีด พอดีต้องมากรีดเอายามมื้อเว็นเอาค่ะ ถ้าบ่ซั้นมันก็สิบ่ได้พี่น้อง จะเป็นคนละสวนเด้อค่ะ กับสวนที่ไปมื้อนั้น ที่ไปหยอดน้ำกรดมื้อนั้นค่ะ แต่ว่าเราก็มากรีดจั่งซี้ล่ะ ผู้เดียว <laughs> สลับกัน ก็มีไปสวนนั่นแหน่ ไปมาสวนนี่แหน่จั่งซี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าตะวอนลาวเฮ็ดอิหยังแหน่ก่อนลาวสิกรีดยางจ้ะ นี่เพิ่นก็สิฝนมีดค่ะ หรือภาษาไทยหรือภาษากลางเพิ่นก็สิบอกว่าลับมีดค่ะ ลับมีด ลับมีดกรีดยางจ้ะ แต่ว่าแม่ขาวเอิ้นว่าฝนมีดกรีดยางค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ก่อนจะกรีดก็ต้องฝนจั่งซี้ทุกมื้อค่ะ ทุกเที่ยวที่จะกรีดจ้ะ เพราะว่าถ้ามีดบ่คม หรือถ้ามีดบ่เข้าบ่คมจั่งซี้ กรีดก็จะบ่ได้น้ำยางดีค่ะ แล้วมันก็จะเมื่อยพร้อม สิเมื่อย คนกรีดก็เมื่อยก็ล้าพร้อมค่ะ ถ้ามีดเข้าๆ คมๆ แหน่จั่งซี้ มันก็เฮ็ดง่าย แล้วน้ำยางก็ไหลดีจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นยางที่ตะวอนลาวมากรีดใส่ไว้เด้อค่ะพี่น้อง บ่ออกดีปานใดดอกค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ อยู่ในนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ แต่ว่ามันก็ตกบ่แฮงดอก แต่ตกบ่แฮงแต่ต้นยางเปียกแล้วเราก็กรีดบ่ได้คือเก่านะจ๊ะ เนี่ย ก็สิเทออกค่ะ เทน้ำออก ขวมโปไว้ค่ะ แม่ขาวก็สิขวมโปไว้ให้ตะวอนค่ะ <laughs> ให้ลาวกรีด แม่ขาวคือสิบ่กรีดดอก เนี่ย แม่ขาวคือสิบ่กรีดดอกให้ แต่ว่าลาวกรีดผู้เดียวหั่นล่ะ อย่างหลายก็สิขวมโปให้ลาวจั่งซี้ล่ะจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เทน้ำอยู่ในนี่ออก ถ้าเฮาบ่เทน้ำในถ้วยยางนี่ออก พอกรีดลงน้ำยางลงมาใหม่ มันก็สิมาผสมกับน้ำ มันก็สิเอาบ่ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกวมออกให้มันแห้งค่ะ ให้น้ำแห้ง แล้วเฮาก็จะกรีดใส่ในนี่ เติมลงไปในนี่เลยจ้ะ จ้ะ ไปเบิ่งตะวันกรีดค่ะพี่น้อง
ยางขี้ลายไทย
นี่ไหม ไม่ยัง แล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเราก็จะกรีดไปจั่งซั้นล่ะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่ว่าส่วนแม่ขาวสิเฮ็ดหยังติมื้อนี้ แม่ขาวก็สิไปคว่ำกระโปยางค่ะ เทน้ำออกจากกระโปยางไว้ให้ลาวนั่นล่ะ นี่ค่ะพี่น้อง น้ำในถ้วยยางมันก็ น้ำในโปยางในถ้วยยางก็จะมีจั่งซี้ล่ะ แม่ขาวก็สิเทออกแล้วก็คว่ำไว้ค่ะ อันนี้แม่ขาวบ่ใส่ถุงมือจ้ะ คว่ำโปยางซื่อๆ มันบ่ได้ถืกน้ำกรดบ่ได้หยังนะคะ ก็เลยบ่ได้ใส่ถุงมือจ้ะ เดี๋ยวแม่ขาวจะเอาให้เบิ่งค่ะ ที่ตะวันเรากรีดไปเมื่อกี้หว่างครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะนี่ น้ำยางก็ได้จะได้จังซี่ล่ะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันได้เซาย่อยดอกก็ยัง ย่อยดีอยู่ ยังไหลดีอยู่ค่ะก็รอให้มันเซาไหลพุ่นละจังค่อยสิได้หยอดน้ำกรดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นอีกจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้ มันก็จะมีต้นออกหน่อยออกหลายค่ะพี่น้อง จ้ะ เนี่ย มันก็จะมีต้นออกหน่อยออกหลาย จ้ะ ต้นนี้ก็ย่อยไว้แน่จักหน่อยค่ะ ก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง จ้ะ ก็จะย่อยยงลงไปยงสิล่ะบัดทีนี้ พอ น้ำยางเซาย่อยเซาไหลแล้ว แม่ขาวก็จะเอา น้ำกรดมาหยอดให้มันแข็งโตค่ะ สำหรับการรอหยอดยางหยอดน้ำกรดเนาะพี่น้อง บางทีน่ะยางมันก็ไหลบ่เท่ากันนะคะ บางทีมันไหลโดนมันย่อยโดนจั่งซี้มันก็นานนานได้มันได้ใช้เวลาโดนค่ะ ก็ เป็นเกือบ ตีไป3 ชั่วโมงค่ะพี่น้องจั่งค่อยสิได้มาหยอดน้ำกรดจ้ะ ค่ะพี่น้องแม่ขาวก็ขวมโปยางใกล้สิแล้วแล้วล่ะ มาฮอด ริม แดนค่ะแดนติดกับ สวนข้างเคียงค่ะแม่ ตรงนี้ก็ยังเป็น ในเนื้อที่สวนของแม่ขาวอยู่จ้ะ แม่ขาวก็จะปลูกอันนี้ไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้อง ต้นอันนี้จะเป็นต้นมังคุดค่ะพี่น้อง เป็นต้นมังคุดค่ะ ก็ปลูกไว้ได้ ได้หลายปีแล้วล่ะ 4 ปีแล้ว แต่ว่ามันคือจั่งยังบ่ทันได้เป็นหมากเป็นหน่วยบุ คือยังต้นส่ำนี้อยู่บุ แต่ว่าตอนเอามาน่ะ ต้นน้อยๆค่ะ ตอนเอามาปลูกนะคะ ก็จะส่ำนี้แหละนี่ ส่ำกิ่งนี่แหละที่เอามาปลูก คือมันก็ใหญ่อยู่พี่น้อง ต้นมันก็ใหญ่ขึ้นอยู่ แต่ว่ามันยังบ่ทันได้เห็นว่าเป็นหมากเป็นหน่วยเลย แม่ขาวก็บ่ฮู้คือกันเด้อค่ะว่าจักปี เราต้องปลูกจักปีมันจั่งค่อยจะได้กิน แต่ก็ลองปลูกเบิ่งค่ะ คือต้นมันใหญ่อยู่ มันก็สมบูรณ์ มันก็เจริญเติบโตอยู่ แต่ว่ายังบ่ทันได้ได้ผลผลิต ยังบ่ทันได้ได้หมากได้หน่วยค่ะ เดี๋ยวก็ลุ้นต่อไปว่ามันสิ <laughs> ต้องปลูกจักปี มันจั่งค่อยสิได้กินค่ะพี่น้อง ก็ว่าก็ใส่ปุ๋ยทุกปีอยู่ค่ะ ใส่ปุ๋ยให้อีกทุกปีอยู่ ปีนี้ก็คือว่าขายยางรอบนี้แล้วก็จะไปซื้อปุ๋ยมา ซื้อปุ๋ยมาแล้วก็จะเอามาใส่ยาง แล้วก็จะเอามาใส่ต้นอันมังคุดต้นนี้นำค่ะ ส่วนที่แนมเห็นอยู่นั่นก็คือเป็นต้นหมากม่วงค่ะพี่น้อง เป็นหมากม่วง รู้สึกว่าจะเป็นม่วงสามฤดูแหละค่ะ กับเขียวเสวยค่ะ มันมีอยู่สองต้นค่ะพี่น้อง ก็ได้กินหน่วยแล้วเด้ ปลูกพร้อมกันกับอันนี้ ปลูกพร้อมกันกับมังคุดค่ะ แต่ว่าหมากม่วงนี่ได้กินแล้ว แต่ว่ามังคุดยังบ่ทันได้ได้จ้ะ ต้นหมากม่วง ก็จะมีฮังมดแดงนำค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ฮังมดแดงค่ะ ฮังบักใหญ่เลย ฮังมดแดงฮังบักใหญ่ล่ะค่ะพี่น้อง ฮังใหญ่ๆจั่งซี้จ้ะ อยู่ติดกันเลยนี่ค่ะ อีกฮังหนึ่ง เบิ่งแม่ขาวสิแหย่เบิ่งค่ะพี่น้อง มันสิมีบ่ อุ้ย มีอยู่ แต่ว่าบ่หลาย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มดกัด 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 นี่ค่ะพี่น้อง แม่เป้ง จ้ะ เห็นบ่ จ้ะ เป็นแม่เป้งแล้ว แต่ว่าก็บ่หลายปานใดดอก แม่ขาวบ่เอาดอกจ้ะ แม่ขาวให้เบิ่ง ให้เบิ่งโตมดแดงค่ะ ไต่หลึมๆอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นบ่ค่ะ ต้นหมากม่วงอยู่ข้างหลังที่แย่เบิ่งมดแดงเมื่อกี้นะคะ แย่เบิ่งไข่มดแดงเมื่อกี้ มันก็มีแต่แม่เป้งเนาะพี่น้อง <laughs> ยุงก็หลาย ยุงหลายแล้วมดแดงก็กัดพร้อม แม่ขาวเลยบ่เอาดอก ก็ปล่อยเขาไว้นี่ล่ะ ปล่อยให้เขาแพร่ค่ะ ให้เขาขยายพันธุ์ไปจ้ะ ก็เป็นอันว่าคลิปนี้แม่ขาวก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แม่ขาวนำแน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ